จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาความไม่สงบนะครับดังนั้นผู้ที่จะเข้าไปทำหน้าที่สสจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจในพื้นที่การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับหลายพรรคการเมืองทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กสนใจส่งผู้สมัครลงช่วงชิงเก้าอี้ทั้งสิบเขตเลือกตั้งครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงก็ตามแต่ว่าเมื่อดูจากภาพรวมนะครับจะเห็นว่าประชาชนนั้นตื่นตัวในการไปใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะที่พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงสนามเลือกตั้งนอกจากจะมีพรรคประชาธิปัตย์แล้วนะครับก็จะมีพรรคใหม่เกิดขึ้นแทบทุกครั้งในการเลือกตั้งครับเราจะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นจากคุณเสาวภาชาติก้อนรายงานจากจังหวัดปัตตานีครับคุณเสาวภาเชิญครับ
แม้ว่าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ จะเกิดเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองและพูดถึงเรื่องของการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะคะ ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความตื่นตัวทางการเมืองค่อนข้างจะสูง ไม่แพ้กับพื้นที่อื่นๆเลยค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดปัตตานีแห่งนี้นะคะ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์นะคะ มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบเลยทีเดียว และด้วยปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ จึงทำให้หลายๆพรรคการเมืองนั้น ต่างเสนอตัวมาเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในพื้นที่ ด้วยการนำเสนอนโยบายที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาความไม่สงบ และคืนความสันติสุขให้เกิดขึ้นค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีทั้งสิ้น สิบเอ็ด เขตเลือกตั้ง และมีพรรคการเมืองที่เสนอตัวเป็นทางเลือกให้ประชาชนในพื้นที่มากกว่า สิบ พรรคการเมือง ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อไทย ชาติไทยพัฒนา มาตุภูมิ ภูมิใจไทย และพรรคการเมืองขนาดเล็กอีกหลายพรรค อาทิพรรคประชาธรรม พรรคดำรงไทย พรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทย ซึ่งแต่ละพรรคการเมืองต่างหยิบปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงเลือกตั้ง และหากวิเคราะห์จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา จะเห็นชัดเจนว่าไม่มีพรรคการเมืองใดผูกขาดที่นั่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างต่อเนื่อง แม้แต่พรรคที่ถูกเรียกว่าพรรคของคนใต้อย่างพรรคประชาธิปัตย์ได้เสียงห้าที่นั่งในสามจังหวัด โดยมีพรรคชาติไทยพัฒนาสองที่นั่ง พรรคเพื่อแผ่นดินสามที่นั่ง ขณะที่พรรคเพื่อไทยและพรรคมาตุภูมิพรรคละหนึ่งที่นั่ง จึงประเมินได้ว่าความเป็นพรรคการเมืองเก่าและพรรคการเมืองใหม่ในพื้นที่อาจไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลือกของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เท่ากับความสำคัญของการตัดสินใจเลือกที่ตัวบุคคล ด้วยปัจจัยการเมืองของพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่ไม่มีพรรคการเมืองไหนพรรคการเมืองหนึ่งผูกขาดพื้นที่เป็นพิเศษนะคะเลยทำให้หลายๆพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองหน้าใหม่ค่ะต่างนำเสนอตัวเองนะคะด้วยนโยบายที่จะมาแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ซึ่งก็รวมไปถึงพรรคการเมืองขนาดเล็กที่ชื่อว่าพรรคประชาธรรมด้วยพรรคการเมืองนี้ประกาศจุดยืนทางการเมืองค่ะว่าเป็นพรรคการเมืองของคนจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
พรรคประชาธรรมเป็นพรรคการเมืองหนึ่ง ที่เกิดใน พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ก่อตั้ง คณะกรรมการบริหารพรรคก็เริ่มต้นจากคนที่นี่
อืม
โดยสถานการณ์ที่ผ่านมานั้นตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ผมคิดว่าสถานการณ์ความรุนแรง ถึงวันนี้ก็ยังดำรงอยู่
อืม
ความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าเจ้าหน้าที่หรือประชาชนวันนี้ สี่พัน กว่าศพ
ค่ะ
ผมยังมองว่า การเมือง เป็นตัวหลัก ที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ผ่านมาถึงวันนี้ผมและก็ทีมงานทั้งหมดซึ่งเราอาจจะเป็นพรรคการเมืองใหม่ในนามประชาธรรม
ค่ะ
แต่บุคลากรเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นคนที่ทำงานการเมืองให้กับนักการเมืองที่อยู่ในพื้นที่มาตลอด
อืม
เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
ให้กับนักการเมืองไม่ว่าเราจะดึงคนที่จะเป็นยุวะของวาดะ หรือบางคนก็มาจากมาจากประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไป
อืม
วันนี้พรรคนี้มีนโยบายที่ชัดเจนที่จะผลักดัน
อืม
ให้พื้นที่ตรงนี้ให้พี่น้องตรงนี้ได้รับการดูแลทางกฎหมายอย่างเสมอภาค
อืม
ให้กฎหมายถูกบังคับใช้ อย่างเสมอภาคเหมือนกับคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงหรือเสื้อเหลือง วันนี้ความเสมอภาคทางกฎหมายผมคิดว่าพี่น้องที่นี่เราขาด เราขาดองค์กรทางการเมืองที่จะผลักดันยกตัวอย่างว่าวันนี้พี่น้องเราไม่ได้รับการประกันตัว พรรคนี้ประกาศ เราจะทำงานตรงนี้อย่างน้อยพี่น้องเราที่อยู่ในเรือนจำในคดีความมั่นคงเหล่านั้นได้รับการประกันตัวเหมือนเหมือนกับคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองที่ได้รับการประกันตัวคืออยากจะเห็นกฎหมายนั้นไม่มีสองมาตรฐาน
ที่บอกว่าพร้อมเป็นแกนกลางหมายความว่าไม่ได้คาดหวัง ว่าจะต้องมีที่นั่งสสมากๆหรือว่าแข่งขันแบบพรรคการเมืองขนาดใหญ่เป็นรัฐบาลมาแก้ไขปัญหาไม่ได้เป็นแบบนั้น
เราไม่ได้หวังเราไม่ได้หวังอะไรมากมาย
ค่ะ
แต่พรรคนี้ต้องมีสส
อืม
ถ้าไม่มีสสภารกิจของเราที่ตั้งใจไว้ผมคิดว่าก็เป็นไปได้ยาก
สถิติการออกมาใช้สิทธิ์ของประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จากข้อมูลการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จังหวัดยะลามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุด ศูนย์เก้า จังหวัดปัตตานีมีผู้ใช้สิทธิ์ร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกสี่ ขณะที่จังหวัดนราธิวาสมีผู้ใช้สิทธิ์ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเก้า และการเลือกตั้งครั้งนี้ กกต.จังหวัดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างมั่นใจว่าประชาชนในพื้นที่จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่าอดีต เพราะแม้จะเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้านความปลอดภัย แต่ชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง เพราะคาดหวังว่าจะให้การเมืองสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่เช่นเดียวกัน เสาวภาชาติก้อน ไทย พี บี เอส รายงาน